ทีนี้มาแลอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ต้องบอกว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้มีงานกาชาดใช่ไหมพี่เบาเกลียง
ครับ
โดยได้มีการจัดพิธีบวงสรวงศาลหลักเมืองค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ในงานข้องดีเมืองสุราษฎร์ธานี และกาชาดจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะคะที่ศาลหลักเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ได้จัดพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง ก็เพื่อความราบรื่นแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคล ในการจัดงานข้องดีเมืองสุราษฎร์ธานี และกาชาดจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ก็มีพิธีเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แรกวันที่ สิบสอง มกราคมที่ผ่านมานะคะคืนนั้นเป็นคืนแรกและนะโดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็เป็นประธานในพิธีบวงสรวงค่ะ
ครับ
พร้อมด้วยนางดาเรจิตรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการและก็ประชาชนมาเข้าร่วมพิธีค่ะ ภายในพิธีค่ะ ผู้นำประกอบพิธีพราหมณ์ก็เริ่มพิธีบวงสรวงศาลหลักเมือง ประธานในพิธีจุดธูปเทียนและปักธูปห้างบนเครื่องบวงสรวงสังเวยผู้ประกอบพิธีอ่านโองการบวงสรวง ถวายเครื่องบวงสรวง หลังจากนั้นค่ะ ประธานก็โปรยข้าวตอกดอกไม้บนเครื่องบวงสรวงสังเวยก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
ครับสำหรับการจัดงานของดีเมืองสุราษฎร์และกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง แล้วจนถึงนู้นเลยน้องยอมยาวถึงวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด มกราคมนี้นะวันอาทิตย์นี้นะครับ
ค่ะ
บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปีซึ่งภายในกิจกรรมมีกิจกรรมมากมายนะครับประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนักเรียนนักศึกษาการเดินแบบผ้าไทยเป็นการกุศลการประกอบการแต่งกายดีเด่นการจำหน่ายสินค้าโอท็อปการลุ้นโชคร้านนาวากาชาดตลอดจนการหารายได้นะครับเพื่อสมทบทุนโลกกาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนำไปบรรเทาทุกข์บำรุงทุกข์แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบความความเดือดร้อน
อืม
จากภัยธรรมชาติก็ดีนะครับอุบัติภัยรวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจให้เกิดการจับจ่ายของพี่น้องประชาชนในพื้นที่และเป็นการส่งเสริมเผยแพร่วัฒนธรรมนะครับประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นกันด้วย
อืม
ก็ไปกันได้นะครับหน้าทุกค่ำคืนกับแต่คืนเนี่ยร้านนาวากาชานะ
อ่า
ยี่สิบบาทเนี่ยแต่คืนเนี่ยโอ้โหรายได้เนี่ยหกเส้นเลยเนาะ
หกแสนคือ้ยอดเพิ่มขึ้นทุกคืนเป็นเบาเกลี้ยง
โอ ทุกคืนเลยนะเริ่มในคืนแรกนี่สี่เส้นนะสี่เส้นห้าเส้นหกเส้นต่อเช้าเนี่ยทีมงานของแหลงข่าวชาวใต้เรา
อ่า นั่นแหละค่ะ
NBT South ของเราเนี่ยไปเป็นพิธีกรบนเวทีนาวากาชาดก็คงจะได้เป็นเส้นมันเลยน่าจะ
กี่แสนเดียวคะ
เส้นรัด
<laughs> พันธุ์พืชต่อเช้าไปรวมกิจกรรมกันได้ไปอุดหนุนนาวากันเยอะๆเดี๋ยวไปเจอกับทีมงานของ NBT สุราษฎร์ธานีกันได้ค่ะ
ก็